มาเด้อ มากินข้าวกับแม่น้อยอีกเด้อวันนี้เนี่ย วันนี้ไม่มีอะไรนักนะ วันนี้กินข้าวกับ โอ้ ป่นมะเขือเห็นไหมเต็มถ้วยเลย ผัก มันก็ ไม่รู้จะกินกับอะไร ปลาก็มีแต่ไม่ได้ทำ หมูก็ไม่อยาก ป่นเมี่ยนบักเขือ มาเด้อ มากินกับแม่น้อยเด้อ เมี่ยนบักเขือ เมี่ยนบักเขือ บักเขือ อยากกินตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ไม่ได้กินนานแล้ว นี่คำใหญ่ๆ โอ้ย ผัก ดู เฮ็ดหลายคักหลายแน่ ใส่ปลาทูเข่งหนึ่งสามตัวคักๆ นี่ล่ะ พุ้นน่ะ เมี่ยนบักเขือใส่ผักแพว โอ้ย ดูดี ดูดี มา ข้าวเกรียบ ฮะ คือแซ่บบ่มะเขือมันใส่ปลาทูหลายเนาะ มะเขือ 60 กว่าหน่วย ใส่ปลาทูเข่งหนึ่ง วันๆ ไม่มีอะไรเนาะ อัดคลิปกินข้าวกินปลาเนี่ย ให้เพื่อนๆ ดู พ่อแม่พี่น้องดูเนาะ ยังไงก็ดูให้ยายน้อยหน่อยเด้อ สงสารคนแก่หน่อย ทำอะไรก็ไม่เป็น แซ่บอยู่ มา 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 ช่วงนี้มันคือกินข้าวแซ่บเหรอ ผัก ผักนี่ล้างแช่น้ำเกลือนะ แช่ไว้ตั้งนาน ค่อยเอาออกค่ะ ทุกอย่างล้างเสร็จ ล้างน้ำออกแล้วก็เอาน้ำใส่แช่น้ำเกลือ แม่น้อยทำกิน ไม่รู้มันเคยตัว อะไรจะไปอร่อยอ่ะ นี่กินหมดได้ไง ตั้งถ้วยมาเลยนะ เมื่อวานยำปลากระป๋องก็ไม่หมด จะกินคนเดียวนะ อร่อย ว่าจะหุงข้าวเจ้า ก็เลยบ่หุง นึ่งข้าวเหนียวไปใส่บาตร แต่ละมื้อ ข้าวเจ้าก็หุงเป็นบางเวลา ยามมื้อแลง หุงเทื่อละถ้วย เทื่อละแก้ว แซ่บอีหลี ไม่ต้องหาอะไรกินนักหนาหรอกเนาะ ไม่ต้องไปโลดดือหรอก ป่นบักเขือ ป่นปลาทู ซุปหน่อไม้ นานๆ กินผัดๆ มันๆ คนสูงอายุเขาไม่ให้กินมันหรอก กินป่นๆ แจ่วๆ เนี่ย อร่อย มา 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 ข้าวเกรียบ ทอดเอง ซื้อมาทอดเอง จิ้มป่นบักเขือก็แซ่บ แซ่บอยู่ เฮ็ดได้จะเบิด เอาไปให้เขากินช่วยหน่อย อิ่มแล้ว แซ่บ ป่นบักเขือก็แซ่บเนาะ แม่น้อยอิ่มแล้วเด้อบัด กินหลายแล้ว หมดข้าวเหนียวเป็นงวยเลย ดูสิพุ้นน่ะ ยังหลายอยู่ ป่นคักป่นแน่ ผักก็หลาย ถั่ว เงินกับพี่ลือพุ่น ข้าวเกรียบนี่ต้องเอาห่อใส่ถุงไว้ ถ้างั้นมันไม่กรอบ ถ้าเรากินไม่หมดแล้ว ปล่อยไว้อย่างนี้เหี่ยวหมด เนี่ย เราต้องใส่ถุงไว้อย่างนี้ ทอดเสร็จแล้ว มันสะเด็ดแล้ว ตอนถ้าเราหิวอีกเราก็กินกับอันนี้ได้ อร่อยนะ กินกับซุปมะเขือ ผักพอห่อไว้ เข้าตู้เย็นมันถึงไม่เหี่ยว ถ้าเราเอาเข้าแบบนี้เหี่ยวค่ะ โอเค มัน โอ้ กี่นาทีแล้ว 9 นาทีแล้ว แม่น้อยขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้แม่น้อยหน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ